ศูนย์สั่งการชายแดน ไทยเมียนมานะครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะครับเนื้อหาสาระสำคัญ ที่ประชุมเมื่อวานเราก็ได้พิจารณาถึง แนวทางที่จะ ผ่อนปลนในการอนุญาตให้เปิดจุดผ่อนปลนชั่วคราวทั้ง 5 จุดนะครับ ซึ่ง จังหวัดได้มีคำสั่งให้ปิดตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด ระบาดมาจนถึงห่วงปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดก็ได้รับ การร้องขอจากผู้ประกอบการ ในแต่ละแห่งว่าได้รับผลกระทบ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนาน ถ้าหากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มันคลี่คลาย ก็อยากจะขอความกรุณาให้ทางจังหวัดได้ช่วยพิจารณา ผ่อนปลนอนุญาตให้มีการนำสินค้าเข้าแล้วก็นำสินค้าออกได้นะครับ ซึ่งเมื่อวาน เราก็ได้ประชุมหารือกันในหลักการนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานยังไม่ได้ข้อสรุปที่ ชัดเจน เพียงแต่ว่าได้แนวทางแล้วเพียงแต่ว่าจะให้แต่ละหน่วยงานนะครับได้ไป นำเสนอมาว่าความพร้อมนะครับหากว่าจะมีการ อนุญาตให้มีการเปิด แต่ละหน่วยงานจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งเราจะให้หน่วยงานได้ รายงานมา ภายในวันที่ 11 มกราคมนี้ และเมื่อเราได้รับเอกสารความพร้อมจากทุกหน่วยงานรวมถึงคำยืนยันจาก หน่วย ต่างๆของฝั่งเมียนมาด้วยนะครับ เราก็จะประมวลความพร้อมทั้งหมดเข้าที่ประชุม ศูนย์สั่งการชายแดนแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ 13 มกราคมเพื่อ ตัดสินใจและก็ออกมาตรการในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งครับ ตามแนวทางที่คณะทำงานและก็ตามแนวทางที่ทุกหน่วยงานได้นำเสนอมาครับ
ถ้าทางฝ่ายเมียนมาไม่พร้อมทำไงครับ
ก็จริงๆฝ่ายเมียนมาได้มีหนังสือ ขอความ อนุเคราะห์ขอความร่วมมือจากฝั่งเรามาอยู่เหมือนกันว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็น่าจะผ่อนคลายแล้ว แล้วเขาก็ได้รับผลกระทบ เขาก็อยากให้เราได้ผ่อนปลน ในลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกันครับ นะฮะก็มีหนังสือมาหลายๆทาง ซึ่งเราก็จะรวบรวมหนังสือทั้งหมดเป็นแนวทางมาประกอบการพิจารณาครับ